ตามกฎหมาย PDPA แล้วหากองค์กรในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูล หรือว่าเป็น Data Controller เนี่ย ไม่อยากที่จะขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล จากคนที่เป็นเจ้าของข้อมูล ส่วนบุคคลนั้นนะฮะ ก็อาจจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลได้สำหรับการจัดการ ข้อมูลทั่วไปนะฮะอันเนี้ย กฎหมายคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลก็ให้อำนาจดำเนินการไว้ได้ แต่ถ้าเป็น sensitive data หรือว่าพวกข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวเนี่ย จะต่างออกไปสักนิดนึงนะครับ ตามมาตรา 26 และ 27 บอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่า การใช้การเปิดเผยการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ที่เป็น sensitive data เนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมโดยชัดแจ้ง จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สรุปกันว่าการเก็บรวบรวมการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ความคิดเห็นทางการเมืองความเชื่อในลัทธิ ปรัชญาข้อมูลสุขภาพข้อมูลประวัติอาชญากรรมที่มีบันทึกไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือข้อมูลความพิการของบุคคลธรรมดาเป็นต้นเนี่ย จริงๆก็ยังมีอีกหลายรายการที่กฎหมายกำหนดไว้นะฮะและอาจจะมีการประกาศเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตโดยสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นั้นเนี่ยนะฮะ จึงทำไม่ได้ฮะ ถ้าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ให้ความยินยอมโดยชัดแจ้ง สรุปกันย่อๆว่า ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวเนี่ย จะใช้เก็บรวบรวมเปิดเผยไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมอย่างชัดแจ้ง แต่ตามกฎหมายเช่นเดียวกันก็มีเหตุยกเว้นอยู่ เหตุยกเว้นเนี่ย จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ก็ได้ ผู้ควบคุมข้อมูลสามารถที่จะเก็บรวบรวมใช้แล้วก็เปิดเผยได้ ขอแนะนำให้จำง่ายๆเรียกว่า5เพื่อก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่1ฮะ เพื่อป้องกัน หรือระงับอันตรายต่อชีวิตของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไม่อาจให้ความยินยอมในสภาวะนั้นได้ ก็คือฐาน vital interest นั่นเองนะครับ เพื่อที่2ครับ คือเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายของมูลนิธิ ของสมาคม หรือองค์กรซึ่งมูลนิธิสมาคมหรือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะวงเล็บไว้นิดนึงนะฮะ ดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ก็ต้องมีมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เหมาะสมกำกับไว้ด้วยนะครับ อันที่3เพื่อเป็นข้อมูลเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยความยินยอมโดยชัดแจ้ง ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลครับ เพื่ออันที่4เนี่ยก็คือ เพื่อการก่อตั้งสิทธิ์เรียกร้องตามกฎหมาย เรียกกันว่า legal claims นะครับ หรือการใช้สิทธิ์เรียกร้องตามกฎหมาย หรือการยกเอาข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวเนี่ยขึ้นต่อสู้สิทธิเรียกร้องตามกฎหมาย เพื่อที่ 5 ก็คือเพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งมีหลายรายการนะ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับเวชศาสตร์ป้องกัน การวินิจฉัยโรคและการรักษาทางการแพทย์ การให้บริการด้านสุขภาพ หรือด้านสังคมสงเคราะห์แบบเนี้ย หรือการปฏิบัติที่เป็นประโยชน์สาธารณะด้านการสาธารณสุขก็ได้ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายประกันสังคม กฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้ แต่ก็ยังไม่เห็นมีกฎหมายเขียนกฎหมายส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไว้นะ แต่ก็เห็นว่าการที่องค์กรส่งข้อมูลพนักงานที่เป็นผู้พิการให้กับหน่วยงานราชการเนี่ยเพื่อคำนวณเงินสมทบ จะส่งหรือไม่ส่งกองทุนพัฒนาและส่งเสริมอาชีพคนพิการที่เป็นกฎหมายของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าทำได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นผู้พิการ โดยเหตุที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี่แหละนะครับ หรือจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวเนี่ย เพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือสถิติ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะที่สำคัญ โดยมีมาตรการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแบบเนี้ยก็ได้นะครับ ข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยตามตัวอย่างที่พูดถึงไปในช่วงต้นเนี่ยนะฮะ เป็นข้อมูลที่ต้องจำสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีการกำหนดรายละเอียดวิธีการที่จะจัดการกับข้อมูลอ่อนไหวไว้เป็นการเฉพาะเลย เพราะมันก็ยากที่จะจัดการ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันยากที่จะไปขอความยินยอมกับการ จัดเก็บการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวเนี่ยทุกๆกรณีนะครับ ดังนั้นก็ต้องจำมันให้ได้สักนิดหนึ่งเพื่อจะเอาไปใช้งานฮะ